สถาบันพัฒนาบุคลากรการบินมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตจัดงานประถมนิเทศให้กับนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา 2559 ซึ่งแน่นอนว่าถ้าพูดถึงสถาบันบุคลากรการบินของที่นี่แล้วก็ต้องมีเซอร์ไพรส์ต่างๆมาโชว์อย่างแน่นอน เอาเป็นว่าเราไปดูภาพบรรยากาศภายในงานกันค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่งานปฐมนิเทศของสถาบันพัฒนาบุคลากรการบินประจำปีการศึกษา 2559 ดิฉัน นางสาวรัญชา แซะอาลีค่ะ
และกระผมนายนาวิน พุทธสิทธิ์ครับ
ในนามของผู้บริหารมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีอันสำคัญยิ่ง ของชาว KBDI ในบ่ายวันนี้ นั่นก็คือพิธีการประถมนิเทศ และท้ายของพิธีการในวันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการประดับกริ่งให้กับนักศึกษาของสถาบัน ซึ่งก็ถือว่าจะเป็นพิธีการที่มีความสำคัญยิ่ง แต่สิ่งที่อยากจะฝากก็คือในเรื่องของการที่จะเป็นบุคลากรที่จะประสบความสำเร็จในอุตสาหกรรมการบินนี้ มีสองเรื่องที่พวกเราควรจะต้องตระหนัก นั่นก็คือในเรื่องของ ภาษา เพราะว่า ผู้ที่เป็น ลูกค้า ผู้ที่เป็นผู้โดยสาร ผู้ที่จะเป็นผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียในอุตสาหกรรมการบิน ผู้ที่เกี่ยวข้องในแวดวงอุตสาหกรรมการบิน ส่วนใหญ่ ก็จะเป็นชาวต่างประเทศ เพราะฉะนั้น ความสำคัญในเรื่องของการพัฒนาทักษะในเรื่องภาษาก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะขอฝากพวกเรา แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ไม่หย่อนไปกว่ากันนั้นก็คือในเรื่องของบุคลิกภาพ
สำหรับภายในงานมีการจัดพิธีประดับเครื่องหมายเพื่อเป็นการต้อนรับนักศึกษาใหม่เข้าศึกษาในครั้งนี้อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ภายในงานยังมีพิธีบายศรีสู่ขวัญเราไปดูกันต่อเลยค่ะ เราไปให้รุ่นพี่พูดถึงรุ่นน้องๆกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราจากคณะสถาบันพัฒนาบุคลากรการบินนะคะ
ค่ะ ค่ะพวกเราก็เป็นตัวแทนทีมงานในการจัดงานปฐมนิเทศครั้งนี้ขึ้นนะคะ โดยธีมงานในครั้งนี้ของเรานะคะ เป็นธีมงาน Love It All Around ค่ะ
All Around นะคะแปลว่ารักจะอยู่รอบๆตัวคุณนะคะ เป็นธีมงานเกี่ยวกับความรักนะคะ แสดงความรักที่เรามีต่อน้องๆนะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับไฮไลท์ในงานครั้งนี้ก็คือเป็นพิธีประดับปีกนะคะของน้องๆการบิน 59 นะคะสำหรับสุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากจะฝากถึงน้องๆที่เรียนในคณะสถาบันพัฒนาบุคลากรการบินแล้วก็คณะอื่นนะคะ อยากให้ตั้งใจเรียนค่ะ เรียนไปด้วยกิจกรรมไปด้วยแต่ถ้าเราตั้งใจจริงๆเราก็จะทำมันสำเร็จค่ะ
ค่ะก็ฝากถึงน้องๆรุ่น 59 ทุกคนนะคะว่าเข้ามาเรียนที่นี่นะคะ ก็อยากจะให้ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็ทำตามความฝันของตัวเองให้สำเร็จนะคะ
สิ่งที่อยากจะบอกน้องๆนะคะสำหรับพี่ปี 4 ที่ใช้ชีวิตมาตลอด 4 ปีกับมหาลัยในคณะธุรกิจการบินนะคะ ก็อยากจะบอกให้น้องๆเนี่ยสู้ๆตั้งใจนะคะ ความฝันของเราเนี่ยมันอยู่ไม่ไกลแล้ว อีกเพียงแค่ 4 ปีเท่านั้นค่ะ
ไปปิดท้ายกับการแสดงต่างๆ ขอบอกเลยว่าอลังการงานสร้างมากๆอย่างแน่นอนค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
งานวันนี้ก็รู้สึกดีมากเลยค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นงานติดปีกของปีของ 59 แล้วก็แบบมันทั้งมีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีความตื้นตันที่แบบเราพยายามมาตั้งแต่เปิดเทอมมา มีความพยายามแบบมีกิจกรรมต่างๆ แล้วก็แบบรุ่นน้องเข้ากิจกรรมกับรุ่นพี่นะคะ แล้วก็แบบรู้สึกภูมิใจมากค่ะที่ได้มาติดปีกในวันนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็รู้สึกประทับใจพี่ๆมากๆเลยนะคะ ที่ยอมทุ่มเทแล้วก็จัดงานนี้นะคะ ไหนจะเป็นบายศรีหรือเป็นอะไรต่างๆค่ะ แล้วก็รู้สึกชอบตอนที่เป็นอาจารย์มอบติดปีกให้เราอะค่ะแล้วก็รู้สึกขอบคุณพี่ๆมากๆนะคะ ที่ยอมทุ่มเทแล้วก็ให้ความรักความอบอุ่นกับพวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ